วิธีสับเปลี่ยนกองทุนด้วยแอป AIA Plus นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป AIA Plus นะครับ แล้วเราก็เลือกกรมธรรม์ของเรานะครับ กดดูกรมธรรม์ทั้งหมดนะครับ มุมขวาบนนี้ แล้วเราก็มาเลือกเล่ม Unit Link ของเรานะครับ ทีนี้เราก็กดไปที่ภาพรวมการลงทุนนะครับ ว่าพอร์ตเราเป็นยังไงนะครับ เอ่อ ต่อมาก็คือการเลือกการสับเปลี่ยนนะ มันก็จะมีสับเปลี่ยนกองทุน สับเปลี่ยนกองทุนอัตโนมัติ ปรับสัดส่วนการลงทุนอัตโนมัตินะฮะ ให้เราเลือกสับเปลี่ยนกองทุนนะครับ ทีนี้เขาให้เราเลือกว่าจะทำตามผู้จัดการกองทุนแนะนำหรือว่าลงทุนด้วยตัวเองนะครับ สมมุติถ้าเราแบบไม่ได้ติดตามการลงทุน ไม่ได้มีการ switching อะไรมากนักเนี่ย เราก็เลือกหัวข้อแรกนะครับ แต่อันที่สองคือถ้าเรารู้แล้วก็อยากไปลงทุนเองเนี่ย เราก็เลือกอันที่สองนะครับ อันนี้เลือกอันแรกนะครับ กดยอมรับนะครับ เลื่อนลงมา กดถัดไปนะครับ อืม ซึ่งอันเนี้ยอาร์ตก็แนะนำว่าให้ทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนใหม่ก่อนนะครับ ก็คือเรากดปากกาตรงนี้ด้านขวานะครับ แล้วก็ทำแบบประเมินการลงทุนใหม่นะครับ ก็เราอาจจะมีความรู้การลงทุนมากขึ้นนะครับ เราก็อาจจะเลือกที่มันเสี่ยงสูงๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่า อย่างนี้นะครับ ยืนยันข้อมูลนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะ เอ่อ recommend กองทุนให้นะครับ เนี่ย กองที่มัน recommend เนี่ย ของผมตอนนี้เป็น เอ ไอ เอ ที เอ เอ นะครับ อ่า เราก็กดยอมรับแล้วกดถัดไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้จริงๆอ่ะที่อาร์ตลงอยู่อ่ะของเดิมอะนะครับ เป็น เอ ไอ เอ ไอ เอ เอ ซึ่ง เอ ไอ เอ ไอ เอ เอ มันเป็นการลงทุนทั่วประเทศทั่วโลกอยู่แล้วนะ ผมก็เลยไม่ได้อยากจะแก้อะไรนะครับ แต่โชว์วิธีการสับเปลี่ยนให้ดูเฉยๆนะ ทีนี้กดกลับไปนิดนึง สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลงทุนด้วยตัวเองนะครับ เราก็เลือกได้ กดถัดไปนะครับ เขาให้เราเลือกว่าจะสับทั้งพอร์ตไหม หรือว่าเปลี่ยนเป็นรายกองนะครับ เราเลือกสับทั้งพอร์ตไปเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็จะมีชื่อกองให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดเนี่ย ผมก็จะ recommend ลูกค้าไม่ลงอเมริกานะครับ ก็ลงไปที่ เอ ไอ เอ ไอ เอ เอ นะครับ มีอยู่สองกองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ